ฟุตบอลไทยลีก matchday ที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวฟุตบอลไทยจะเหลือแค่รีโว่คัพในกลางสัปดาห์นี้เท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะหยุดให้กับทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการนะครับ FIFA Day ซึ่งเราจะเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เจอกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ ผมติดค้างเอาไว้เรื่องของรายชื่อทีมชาติไทยนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันสักหน่อยเพราะว่าทางเกาหลีใต้เองก็ประกาศรายชื่อนักเตะที่จะเจอกับไทยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ชุดที่ดีที่สุดเท่าที่ทั้งสองชาติจะมีกันได้นั่นแหละนะครับ ทีมชาติไทยเองมาซาทาดะอิชิอิก็ใช้เวลาในการเดินทางไปดูฟอร์มของผู้เล่นหลายๆคนในไทยลีกนะครับ ก็เรียกมาทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ก็เป็นตัวผู้เล่นที่มีการเปลี่ยนแปลงจากเอเชียนคัพเนี่ยหลายคนนะครับ เอเชียนคัพเราส่งชื่อไป ยี่สิบหก คน ก็ตัดออกไป เก้า คนนะครับ เก้า คนจากเอเชียนคัพไม่ได้ไปต่อในฟุตบอลโลก แล้วก็มีเข้ามาใหม่ สี่ คน ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ผมว่ามันก็ไม่มีที่ถูกใจทั้งหมดแหละ แต่ว่าโค้ชมาซาทาดะอิชิอิเขาก็เลือกแล้วผู้รักษาประตูบุญเกียรติวงศาแจ่มก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ ที่ผมได้ข้อมูลมาก็คือว่าโค้ชผู้รักษาประตูของอิชิอิเนี่ยเขาไปดูเกมคู่ราชบุรีเจออุทัยธานีนะครับ แล้วเขาก็เห็นบุญเกียรติเนี่ยเซฟลูกยากๆหลายครั้งอะไรประมาณนั้นน่ะเขาก็เลยตัดสินใจเลือกบุญเกียรติเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือสามก็แล้วกัน เพราะว่ามือหนึ่งมือสองมันคงเป็นสลานนท์กับทางด้านของปฏิวัติอยู่แล้วนะครับ ก็เขาเรียกเข้ามาก็เป็นมุมมองของเขานะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันก็วิพากษ์วิจารณ์ได้แล้วแต่มุมมองของเรานะครับ อย่างตำแหน่งกองหลังเนี่ยก็มีการเปรียบเทียบกันระหว่างสันติภาพจันง่อมกับนิติพงษ์เสลานนท์นะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่โค้ชชอบอีกนั่นแหละ เพราะว่าสันติภาพเองเนี่ยอิชิอิก็เลือกไปตั้งแต่เอเชียนคัพแล้ว แล้วก็มีโอกาสลงสนามด้วยถูกโยกไปเล่นทางฝั่งซ้าย ก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ขณะที่นิติพงษ์เนี่ยฟอร์มกับทรูแบงคอกก็ไม่มีใครปฏิเสธว่าเล่นได้ดีแหละครับ แต่ว่าโค้ชเขาเลือกไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของโค้ชก็เลือกในตำแหน่งนี้ก็แล้วกัน หรือว่านักเตะอย่างกฤษดากาแมนช่วงหลังอาจจะฟอร์มหลุดๆไปบ้างก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคือมองว่ามันเป็นตำแหน่งเซนเตอร์หรือตรงกลาง เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพอมาอยู่ บี จี แล้วเนี่ยกฤษดาก็ไปเล่นตรงกลางตลอดนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีการเปรียบเทียบได้กับโจนาธานเข็มดีที่มีหลายคนก็เชียร์กันว่าทำไมไม่ติดทีมชาตินะครับ แต่ว่าโค้ชอิชิอิเองก็ไม่ได้เรียกมานะครับ แล้วมันมีชื่อของกฤษดามาก็เลยอาจจะมีการเปรียบเทียบกันเพราะว่ากฤษดาก็เล่นเซนเตอร์ได้ โจนาธานเข็มดีเองหลายคนก็มองว่าน่ามีโอกาสติด ก็เป็นมุมมองอีกเช่นกันครับสำหรับผมผมก็เฉยๆทุกตำแหน่งนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นมุมมองของโค้ชก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นนิติพงศ์หรือว่าจะเป็นโจนาธานที่ไม่ติดเนี่ยเพราะว่าเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกเฉยๆนะครับ เพราะว่าตัวหลักของ อิชิอิเนี่ยคิดว่ามีอยู่แล้วไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ขณะที่การมาของชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเจเองก็เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงนะครับ ประสบการณ์ในระดับชาติก็มีเยอะหลายคนอาจจะมองว่าช่วงนี้อาจจะ drop ๆไป แต่ผมว่าไปถามโค้ชใครก็ตามถ้าให้เลือกได้เขาก็ต้องเลือกเจไว้ในทีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการมาของชนาธิปผมมองว่าก็เป็นสิ่งที่ดีกับทีมชาติไทยนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยก็เป็นสุภชัยกับสุพนัทก็ตามสภาพอยู่แล้วครับเพราะว่าพี่มุ้ย ธีรศิลป์ แดงดายังไม่สมบูรณ์นะครับก็เป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นมุมมองของโค้ชอิชิอินะครับที่เหลือก็เป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบกับผลงานที่เขาเลือกมานั่นเองถูกใจไม่ถูกใจก็ก็สุดแท้แต่แต่ว่าโค้ชเขาเลือกมาตามนี้ก็ลุ้นกันตามนี้นะครับขณะที่เกาหลีใต้เองก็ประกาศรายชื่อออกมาก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับเราแอบลุ้นว่าซองเฮนบินกับอีคังอินเนี่ยเขามีปัญหากันเอเชียนคัพจะโดนบทลงโทษไม่ได้มาไทยหรือเปล่าสุดท้ายมาทั้งคู่นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบซองเฮนบินจากสเปอร์อีคังอินจากเปเอสเชนะครับรวมถึงคิมมินแจจากบาเยิร์นมิวนิกก็มากันหมดเลยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นกันเพราะว่าเกาหลีใต้เองเขาก็ยังไม่ได้ว่าชัวร์ต่อการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเขาต้องการกู้ศรัทธาคืนด้วยหลังจากที่เจอร์เก้นคลินส์มันทำไม่ประสบความสำเร็จในเอเชียนคัพนะฮะฟุตบอลโลกเขาชนะมาสองนัดก็จริงแต่ว่ามันมีอยู่หกแต้มก็เหลือสองนัดกับไทยถ้าเก็บได้รวดเลยเนี่ยก็เป็นสิบสองแต้มตีตั๋วเข้ารอบสบายๆเพราะฉะนั้นเกมนัดที่สามกับนัดที่สี่เนี่ยมันสำคัญมากๆก็ชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับด้วยมาตรฐานแล้วยังไงเขาก็เหนือกว่าเราอยู่แล้วก็ถือว่าเราโชคดีมีโอกาสดีที่ได้เจอกับนักเตะในระดับโลกก็แล้วกันนะครับทั้งที่เราไปเยือน เกาหลีแล้วก็การมาเล่นในเมืองไทยก็จะได้เห็นเกมทัวร์นาเมนต์ที่มันมีความหมายแล้วก็ได้นักเตะระดับยุโรปมาเล่นให้กับเราได้ดูกันนะครับซึ่งบัตรเข้าชมการแข่งขันนัดที่ราชมังคลาเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน ใบหมดไปละก็ถือว่าบรรยากาศน่าจะดีแน่นอนก็ลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันนะครับไทยเจอเกาหลีใต้มันไม่ง่ายแหละแต่ผมว่ามันก็มีตัวแปรหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศเราไปเกาหลีเราเจอหนาวแน่นอนแต่ว่าเกาหลีเนี่ยเขาอยู่ยุโรปเขาอยู่ที่เกาหลีเนี่ยมาเจออากาศเมืองไทยตอนนี้ผมบอกเลยนั่งเฉยๆเผลอๆหอบด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับรอลุ้นรอเชียร์แล้วกันถูกใจหรือไม่แล้วแต่มุมมองที่สุดแล้วเกมวัดกันในสนามรอลุ้นรอเชียร์กันครับ